พี่คะ พี่
ได้น้อง
อันนี้แฟนพี่เขาบอกว่าให้เอามาให้พี่อะค่ะก็ฝากหนูเอามาค่ะ จ่ายตังค์แล้วค่ะ
อะไรอ่ะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งตรงร้านตรงเนี้ยค่ะเนี่ยที่แฟนพี่เดินมาแล้วเขาบอกว่าให้เอามาให้ จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่ไม่ได้สั่งนะ
แฟนพี่ใช่ไหมผู้หญิงที่เดินไปเข้าห้องน้ำตรงเนี้ยเขาเขาเขาบอก
พี่ไม่ พี่ไม่ได้สั่งนะพี่ไม่ได้พี่ไม่หิวไม่เอาครับไม่เอาไม่รับ
แต่แฟนพี่บอกให้หนูเอามาให้พี่
แฟนพี่เหรอ
ค่ะ
ไม่นะไม่ได้พี่ไม่ได้สั่งให้เขาซื้อ
แต่เขาบอกว่าให้หนูเอามาให้พี่อะหนูทำไงอะ
ไม่เอาครับไม่รับไม่รับน้องไปเลย
จ่ายตังค์แล้วค่ะ
ไม่เอาไม่เอาน้องออกไปเลย
เจ้านี้อร่อยมาก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วหนูจะต้องทำไงอะเขาบอกว่าให้เอามาให้พี่อะ
ไม่แฟนพี่ลงไปเข้าห้องน้ำน้องไม่ได้ลงไปซื้อของอะไรแบบนี้ไม่เอา
ใช่เมื่อกี้หนูสวนกับเขาที่ห้องน้ำมาเขาบอกว่าให้หนูเอามาให้อะค่ะ
แฟนพี่
ใช่ค่ะ จ่ายตังค์แล้วเขาบอกจ่ายตังค์แล้วพี่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
แฟนพี่ไปซื้ออันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วฝากมาให้พี่เหรอ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าจ่ายตังค์แล้ว เอาละพี่เอา
ไม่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 เอาไม่รับไม่รับน้องไม่รับไม่รับเอามือออกจากรถพี่เลยไม่เอาไม่เอาไม่รับครับไม่รับ เนี่ย เราต้องระวังนะครับมิจฉาชีพนะครับอย่าหลงเชื่ออย่ารับสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นตอนเราจอดรถแล้วเขาจะมายื่นให้แบบเนี้ยในปั๊มนะครับภายในถุงนั้นเนี่ยถ้าเป็นอาหารอาจจะใส่ยาบางอย่างหรือบางทีอาจจะใส่สิ่งผิดกฎหมายไว้ในนั้นแล้วเราไปเผลอรับเตือนภัยนะครับ
ผู้หญิงเกือบทุกคนใช้ได้ครับ ใหม่ล่าสุดน้ำหอมจากช่องคู่กัน Forever กลิ่น Oasis หอม